กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวย ไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นของ อ.เพชรเนาะค่ะ ลาวพัฒนา มื้อนี้เนาะ วันที่ 13 วันที่ 11 ที่ผ่านมา อ.เพชรเพิ่นเข้าแต่ตัวรูดเด้อค่ะ เข้าไป 0 เนาะ กราบขอโทษขออภัยเด้อ เลขบ่เข้า เฮามาติดตามตัวใหม่กันค่ะ ติดตามตัวใหม่สำหรับมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็เอามาวางแนวทางทางช่องเจ๊ตาพารวยคือเก่าล่ะค่ะ ตามต่อค่ะพี่น้อง เลขมีเข้ามีหลุด เลขบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.เพชร ที่ยังเอาตัวเลขเอาแนวทางมาวางทางรัฐบาลลาวอยู่เนาะค่ะ ทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ ขอบคุณหลายๆ มาเบิ่งตัววิ่งตัวรูดกันค่ะ ของ อ.เพชรมื้อนี้ เลขวิ่งเพิ่นก็จะมี 6 ค่ะ กับ 4 สองตัวหกหาง ก็จะมี 65 64 63 35 34 33 ค่ะ ตัวเบิ้ลเพิ่นก็จะมี 44 กับ 55 เนาะค่ะ สามตัวสามหาง บ่หลายค่ะพี่น้อง มีสามหาง จะมี 653 654 634 ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารัก ตามกันต่อเนาะ พิจารณากันไป ขอบคุณที่ให้กำลังใจทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้อง พิจารณากันไป มื้อแลงนี้ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ รัฐบาลลาว ลาวพัฒนา เจอกันเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีมั่นๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ